สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมวันนี้นะครับ ผมจะมาปั้นเจ้ายามาโตะนะครับให้มันเป็น240 แม็กนะครับผม กดไปเลยเพิ่มระดับครับตอนนี้มันยังเลเวลแค่140อยู่นะฮะผมจะทำการกินกบดำนะครับ20ตัว มากบดำ เอาละเอาสายว่องไวลงไปก่อนครับ ตอนที่เราเปิด กบไปนะฮะ600รูบี้ได้พวกนี้มานะครับผม จะใช้ยากนิดนึงต้องใช้ให้ตรงสายของเขานะครับ ก็เลย จะยัดให้ สายว่องไวไปก่อนนะยามาโตะนี่เป็นสายว่องไวไง ส่วนกบดำธรรมดานะครับ ยัดธาตุไหนก็ได้เนี่ยอย่างนี้เลยครับผม กินเข้าไปลูก ยามาโตะยามาโตะโยนเข้าไปครับ ไป โยนเข้าไปครับ กบดำพอมีอยู่พอมีอยู่ บวก15แล้วครับ ไปต่อและนี่คือเซตสุดท้ายครับผม นี่นะบวก15กินเซตนี้เข้าไป แม็กแน่นอน ยามาโตะ เดี๋ยวดันเวลให้เป็น240ก่อนนะครับผมตอนนี้เหลือกบดำอยู่2ตัวจะเก็บไว้ก่อนนะ <laughs> มีกบอะไรให้กินบ้าง กบเขียวครับ กบเขียวมีครับผม กินเข้าไปครับ เขียว เรียบร้อยอิ่มหนำสำราญครับผม ต่อจากนั้นนะฮะ ผมจะเปลี่ยนร่างนะครับ เอาละตัวจุติเราจับครบแล้วนะครับผม ไป จัดไปดีวัยรุ่น โอเค คู่หูที่ดีที่สุด อิชิดะยามาโตะ ครับออกมาข้างนอกครับผมเป็นร่างชมพูสีสันสวยงามสดใสแล้ว นี่ นะตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยอยากจะอัพ9ดาวเหลือเกิน แต่ยังขาดหินปลุกพลังอยู่ก้อนหนึ่งคงต้องรอเดือนหน้านะครับอีกประมาณวัน2วันนี้เดี๋ยวค่อยไป หาแลกที่จุดแลกเปลี่ยนกิลอีกทีหนึ่ง นะตอนนี้ นี่ครับในเดือนนี้ผมแลกไปแล้วนะครับ หินปลุกพลังมันแลกได้เดือนละก้อนนะครับที่จุดแลกเปลี่ยนกิลครับผม โอเคนะตอนนี้เดี๋ยวผมเล่นร่างชมพูหรือว่าร่าง hyper ไปก่อนนะครับ นี่ มาดูอุปกรณ์เกียร์ที่ผมใส่ให้ยามาโตะกัน ชิ้นแรกครับดาบคิคุจูมันจิมีโดนแน่นอนนะครับ ชิ้นที่2หน้ากาก action ครับผม เฟี้ยวฟ้าว และเกียร์ชิ้นที่3นะครับ หมวกคล่องตัวลีโอนาร์ด option ทำงานนะครับเพราะว่าเราใส่ให้สาย ว่องไวค่าใช้จ่ายการผลิตแร่เลือก option นี้นะจะได้ใช้แร่น้อยแล้วก็ skill บวกก็ทำงานด้วย เพิ่มความเร็ว การเคลื่อนที่ n% นะครับ สวยงามมาดูตรงนี้ครับ เสียงเพราะดีนะอันนี้เป็น skill buff ให้แก่พรรคพวกนะฮะ เพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 190% แล้วก็มี skill บวกเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เข้าไปอีกโอ้โหเร็วแน่นอน200กว่า เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่สุดยอดเลย และนี่คือ skill โจมตีครับ Petrifier นะฮะ ห้ามศัตรูใช้ทักษะด้วยเป็นการใบ้ skill นั่นเองแล้วก็ damage นะครับ 3,600% ยกเลิกอมตะ สวยงามครับผม และนี่คือความสามารถใหม่ครับ ใบ้สายพลังแล้วก็ยกเลิกอมตะสายพลังด้วยสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวรู้เลยตัวชนทั้งหลาย <laughs> มา เดี๋ยวพี่อาร์ตจะไป test ยามาโตะหน่อยนะครับ stage หลักก่อนเลย หลังจากปั้น max มานะฮะ จะเป็นยังไง ไปครับด่าน นี่396ยามาโตะ max แล้ว น่าจะเฟี้ยวฟ้าวขึ้นนะดูทีมเราครับผม ยามาโตะใช้แร่197เองใช้แร่น้อยมากนะฮะ197 197นี่ออกมาลูกบัฟแล้วครับ นี่ไง โจมตีครับ โจมตีใหม่ลูก เดี๋ยวปล่อยดิจิมอนไปโจมตีนะครับผม พ่นไฟออกไปมาพ่นไฟดิลูก โดดไปพ่นไฟดิลูก นี่ครับผมทะลุไปข้างหลังด้วยนะ บัฟพ่นไฟอีกแล้วครับว้า แล้วก็บัฟวิ่งเร็วเหลือเกินนะ โอ้โห แน่นอนแน่นอน ไป PVP ดีกว่า น่าจะเฟี้ยวฟ้าวแล้วล่ะ ยามาโตะฮะ เดี๋ยวรอ9ดาว จะเฟี้ยวกว่านี้ เตรียมตัวขึ้น9ดาวเลยครับผม ยอด สัญลักษณ์แห่งมิตรภาพอิชิดะยามาโตะนะครับผม อนาคต9ดาวแน่นอนจะได้เป็น9ดาวทั้งทีมนะครับ ไป PVP ก่อนแล้วกัน เหลืออีกประมาณ20นาทีนะครับจะตัดลีกแล้วนะจะทันไหมเนี่ยโอ้โหขาดประมาณ200กว่าแต้มนะครับโคตรตึงเลยนะวีคนี้ ทีนี้เจอตัวบินก็สอยเลยแล้วกันเอาออโต้ออกก่อน เดี๋ยวตัวชนเขาวิ่งมาเร็วเกิน <laughs> เดี๋ยวมาทูตเราก็วิ่ง เกือบครึ่งสนามอยู่นะฮะ วิ่งไปได้ครึ่งสนามได้อยู่ โอ้โห เขาพายุพัดจับแข็งแล้วด้วยว่ะ เราก็ต้องพายุพัดจับแข็งคืนดีครับลูกไฟอัดลงไปครับผม ออโต้คูณ2ละ สู้เขาลูกสู้เขา อย่ามาโตะบัฟวิ่งให้เพื่อนดีๆหน่อยนะ <laughs> บัฟวิ่งเร็วมากเลยนะ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว โอเค ก็ได้อยู่ นี่ถ้าเกิดว่าขึ้น9ดาวแล้วมันได้หยุดเวลานะจะเฟี้ยวสุดๆเลยฮะ โทเค็นนะครับ โซดาโทเค็น เดี๋ยวเจอกันนะเร็วๆนี้ <laughs> ผมก็มีตัวโทเค็นอ่ะ มีแต่ตัวโทเค็นแรกจะหนักๆหน่อยนะ ไปลุยครับ ลุยกับโทเค็นตัวนี้หน่อยฮะโซดา โอ้โหท่านยมผมวิ่งเร็วมากครับ อย่ามาตบบัฟวิ่งวะเนี่ย ต้องเอาตัวบัฟวิ่งไปทีม A เลยครับเปิดมาให้ตัวชนวิ่งแล้ว ตัวบัฟรีบบัฟเลยนะ วิ่งไปไกลเลยท่านยม บาเลียสมบูรณ์แบบอีกต่างหาก คู่นี้สุดๆนะฮะ ตีป้อมตีป้อม โอเค วิ่งทำทางได้ดีนะ ตัวชนวิ่งไวๆเนี่ย ไปต่อ โบนัสว่ะ ใส่เลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้เขามีตัวบินหรือเปล่า ไม่ต้องไปสอยหรอกมา ลุย ลุยครับ โอ้โหท่านยมวิ่งไปโคตรไกลเลยนะท่านยมของเรา ผมไม่ได้เอาตัวกันบินมานะครับ ผมมาวัดพื้นดินเลย ได้อยู่นะดูทรงครับดูทรงน่าจะไหวอยู่โอเค จะมาโตะ แม็กแล้วจะเฟี้ยวฟ้าวขึ้นโอ้ ดันขึ้นมาอย่างไวครับถ้าผมชนะช็อตนี้นะขึ้นมา2ไปเลย ไหวไหวอย่างเงี้ยไหวไปสอยเลยครับมีตัวบินเราสอยเลย โอ้เอาออโต้ออกก่อนเดี๋ยวงานเข้าครับผม ปึ๊บวิ่งไปลูกท่านยม ยมเจอยมว่ะเจอกันที่กลางสนามนะครับ โตคูณ2ครับผม มาลุกดีดหลังไปนะลูก ตัวบินมันจิกแรงว่ะตัวบินมันจิกแรงพัดไปก่อนนะครับ จับแข็งลูกไฟอัดลงไปครับ พื้นดินเราแน่นกว่าครับโอเคครับผมขึ้นมา2แล้ว เฮ้ยตัน 4,000 ครับผม 4,013 ขยับมาแล้วมา2อีก16นาที น่าจะ จบมา2หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวลุ้นกันอีกทีครับผม เอ้าพี่คนนี้มาแจกแต้มเราหรือเปล่าเนี่ย โอ้มาตีเลยเหรอดูนิดนึงนะครับ พี่ไอ้ก็ปั้นยามาโตะมาพอดีน้องก็มาบวกเลยนะฮะ ลองดูครับลองดู ต้องรอยามาโตะอุ้ยเวลาเกตหยุดนะครับ ถ้ายามาโตะผมขึ้นแล้วผมได้หยุดอีกนะบันเทิงครับผม แค่นี้ก็แสบแล้วล่ะ ได้อยู่ครับ ออกไปดูกดออกไปดูครับ ยามาโตะยามาโตะ นี่นะ ถ้าเกิดว่าขึ้นร่าง9ดาวนะครับ ป้าบป้าบป้าบนะ แล้วมันจะมี ความสามารถโผล่ขึ้นมาตรงนี้ผมอยากได้หยุดเวลาครับผม อนาคตจะคว้าความสามารถนี้มาให้ได้ครับผม เฟี้ยวฟ้าวน่าดู โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย